ฝนตกเสียงสนกับผู้หญิง
ยังหรอ ผมนี่งงเลยก๊อฟเออ
คนนั้น เอารักมาให้ อาจเหยียบไว้ใส่โต อย่าเทียแต่ความคืนคม เห็นไปบ่มอมไอเลยคมกัน น้องผู้อยู่ดอกถึงบ่บอกกับพ่อ หูทัน ว่าอายกับผู้หญิงคนนั้น ไปลอยเอากัน โดนแล้วละบ่
เดี๋ยวไปดูทีมงานถ่ายทำนะครับ เพลงอ้ายกับเขาเอากันดนแล้วบ่ ดูตากล้องนะครับ
ชุดนี้เลย
เออได้
ชุดนี้กับนั่น
เออได้
ชุดนี้ก็มันไปเจอที่ร้านเนี่ย
อืม
ชุดสีชมพูเจอที่ร้านแล้วก็เจอ
งั้นไอเอเอาเสื้อคลุมออก
อันนี้ผู้กำกับนะครับผู้กำกับนะครับผู้กินกลับด้วยนะครับเนี่ยตากล้อง
ดีจ้า <laughs>
นี่ฝากถึงน้องไม้หอมที่สหรัฐอเมริกาอ่ะพูดอะไรก็ได้
ครับผมตั้งใจทำให้เลยนะครับ
สำหรับเพลง
ครับผมสำหรับเพลง
อ้ายกับเขา
อ้ายกับเขาเอากันโดนแล้ว
มีแต่ดารากันทั้งนั้นเลยครับวันนี้
ครับผม
เต็มที่แล้วครับ
ไอ้นางเอกน้อยนางเอกน้อย
สู้ๆครับ ดังอยู่แล้วก็ขอให้ดังยิ่งๆขึ้น
<laughs>
ดังอยู่แล้วให้ดังยิ่งๆขึ้นนะครับ
โอเคนะครับอันนี้
นี่ไง
ผู้ที่ดูแลงาน
ครับผม
เดินมาเสานี้ผมจะเริ่มจากเสานี้เสาสองตรงนี้
ให้กับ ไม้หอมนะครับไม้หอมแพรวนภา เนี่ย
เริ่มจากเสาสองนี่นะ
ทีมถ่ายทำเนี่ยพระเอกนางเอกอยู่ทางนี้
ขามันหลุดไม่เอาเสา
ตาตรงนี้ตาตรงนี้แล้วกันนั่น เอาใครอยู่